เด็กหญิง นิยาย
บุตรสาวตัวร้ายในนิยายนั้นเป็นยาก บทที่เจ็ด พี่ฉี ท่านจะรักข้าหรือไม่มันไม่สำคัญหรอก ดูข้างกายท่านตอนนี้ว่างเปล่า ไม่มีใครคอยดูแลท่าน เอาใจใส่ท่าน ข้าเองก็มีใจชอบท่านมาก่อน และเราต่างก็เป็นคู่มั่นคู่หมาย ตามความตั้งใจเดิมของท่านลุง ทำไมท่านไม่รับข้าไว้เป็นภรรยาเพื่อดูแลท่าน ข้าไม่จำเป็นต้องมีใครมาดูแล ข้าดูแลตัวเองได้ ไม่ใช่แค่เรื่องดูแลหรอกนะพี่ฉี ไหนจะเรื่องหน้าที่ในการสืบทอดสกุลฉีของท่านอีก ท่านไม่แต่งงานแต่งภรรยา แล้วท่านจะมีบุตรชายไว้สืบทอดสกุลได้อย่างไร อายุของเรามากขึ้นทุกวัน ถ้าเราไม่แต่งงาน แล้วโรงพนันนี้ท่านจะยกให้ใครดูแล สุดท้ายที่นางห่วงไม่ใช่เขา แต่เป็นสมบัติของเขา ฉีตงไห่ยกมุมปากขึ้น เขาเห็นคนประเภทนี้มามาก และรังเกียจคนประเภทนี้ที่สุดเช่นกัน ไม่ใช่เรื่องที่เจ้าจะต้องมาเป็นห่วง พี่ฉี จางเหมยทอดเสียงยาวก่อนถอนหายใจ ดูท่านสิ ทุกวันนี้ท่านไม่มีสตรีข้างกาย ไม่มีทายาท ถือเป็นการอกตัญญูต่อบรรพบุรุษนะเจ้าคะ หรือที่ท่านไม่ยอมมีใครก็เพราะ เขาเห็นสายตานางเหลือบมองเฉิงคุนที่อยู่ด้านหลัง ใบหน้าฉีตงไห่ดำมืดเย็นชา จนทำให้บรรยากาศในห้องเย็นเยือก เขาไม่ควรเสียเวลากับสตรีประเภทนี้ เขาอาจเป็นคนใจดี แต่ไม่ใช่ขนม ให้ใครมาเคี้ยวเล่นง่ายๆ และโรงพนันก็ไม่ใช่สถานที่ที่จะปล่อยให้ใครมาก่อเรื่อง ทุกแห่งล้วนมีรูปแบบของตัวเอง มือของฉีตงไห่มีบางครั้งที่ต้องเปื้อนเลือด ขณะนั้นเองก็มีใครบางคนเปิดประตูเข้ามา ฉีตงไห่เงยหน้ามอง ปากที่กำลังจะด่าอ้าค้าง จางเหมยเองก็หันกลับไปให้ความสนใจเช่นกัน ผู้ที่เข้ามาเป็นสตรีในชุดสีชมพู ประทินโฉมและทำผมอย่างประณีต กล่าวได้ว่านี่คือสตรีที่งดงามที่สุดที่เคยพบมาในชีวิต ท่วงท่าการเดินสง่างาม ริมฝีปากแดงสดเย้ายวน นางหย่อนกายนั่งลงมิใช่บนเก้าอี้ แต่เป็นตักของเจ้าของห้องที่ยังทำอะไรไม่ถูก หญิงสาวเจ้าของใบหน้างดงามนั้น แย้มรอยยิ้มที่หยุดทุกสิ่งในใต้หล้า ก่อนก้มลงกระซิบบางอย่างที่ข้างหูในท่านฉี ชายหนุ่มเบิกตากว้าง ที่แท้สตรีผู้นี้คือเจ้าเหยาซิน เขาตะลึงมอง เพราะก่อนหน้านี้แม้จะรับรู้ว่าเจ้าเหยาซินควรเป็นหญิงงาม แต่เพราะช่วงเวลาที่ผ่านมา นางไม่ได้สนใจเรื่องการแต่งกาย หรือการประทินโฉมมาก่อน ทุกครั้งที่ได้พบ ล้วนเป็นใบหน้าที่ปราศจากเครื่องประทินโฉม เรียบง่ายและสะอาดตา นึกไม่ถึงว่าเพียงประทินโฉมกับทำผมและเปลี่ยนเครื่องแต่งกาย ก็ทำให้กลายเป็นหญิงงามมากถึงเพียงนี้ น้ำเสียงที่หลุดออกมา สัมผัสใกล้ชิด จนได้กลิ่นหอมเหมือนกับดอกไม้ มือเรียวบางลูบไล้ที่ข้างแก้ม ทั้งหมดทำให้ความรู้สึกภายในของฉีตงไห่ปั่นป่วน ได้ยินว่ามีสตรีมาอ้างตัวว่าเป็นภรรยาของท่าน รู้หรือไม่ว่าข้าเจ็บปวดแค่ไหน น้ำเสียงนั้นทั้งออดอ้อนและโศกเศร้า จนอยากจะปลอบโยน เจ้าเหยาซินหันไปมองสตรีที่เคยเชื่อว่าตัวเองงามที่สุด บัดนี้ต่อหน้านางยังกล้าหาญเช่นนั้นอีกหรือ สตรีคนนี้หรือ สายตาที่ทอดมองหยามเหยียด จางเหมยกัดริมฝีปากจนขาวซีด สตรีที่สวยขนาดนี้จะปรากฏตัวขึ้นมาได้อย่างไร นางสืบมาแล้วว่าฉีตงไห่ไม่มีใคร แต่ดูท่าทางที่เขาปล่อยให้นางนั่งตัก และปล่อยให้สัมผัสอย่างสนิทสนมใกล้ชิด สำหรับนาง นี่คือสตรีของฉีตงไห่ สตรีคนนี้เป็นใครกันพี่ฉี เจ้าเหยาซินหัวเราะ เสียงของนางใสราวกับระฆังแก้ว เจ้าแกล้งโง่ หรือว่าโง่จริงๆ ข้ากับพี่ฉีใกล้ชิดกันขนาดนี้เจ้ายังดูไม่ออก หรือบางทีเจ้าก็แค่หลอกตัวเอง ขณะที่พูดนางก็เอียงศีรษะซบไหล่ในท่านฉี ข้าสืบมาแล้วว่าท่านไม่เคยแต่งงาน ไม่เคยมีคนรัก แล้วสตรีคนนี้จะโผล่ขึ้นมาจากอากาศได้อย่างไร ร่างกายชายหนุ่มวัยฉกรรจ์แข็งทื่ออย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน แม้เขาจะแสดงออกอย่างสงบนิ่งเพียงใด แต่ก็ยังสั่นไหวในใจ เหลือบมองสตรีที่เล่นเกินเรื่อง ใช้แขนโอบรอบเอวบางกระชับเข้ามาใกล้ กลิ่นหอมกลุ่นใกล้แค่ปลายจมูก ทั้งยังหอมอวนไปถึงในอก ข้าไม่เคยเปิดเผย เพราะโรงพนันมีศัตรูมากมาย ผิดด้วยหรือที่ข้าแค่อยากปกป้องคนของข้า เจ้าเหยาซินลูบไปที่แผงอกของเขา ตอนแรกข้าก็กังวลว่าท่านจะนอกใจข้า แต่พอได้เจอนาง ข้าก็สบายใจแล้ว เจ้าหมายความว่าอย่างไร จางเหมยตะโกนด้วยความโกรธ นางไม่ได้โง่ นางรู้ว่าสิ่งที่สตรีคนนั้นกล่าวหมายความว่าอย่างไร นางเคยเป็นสตรีที่งามที่สุดในหมู่บ้าน กระทั่งบุรุษต่างหมู่บ้านบางคน ก็ยังต้องการแต่งงานกับนาง จะปล่อยให้ดูถูกดูแคลนได้อย่างไร ร่างที่ซบไหล่ในท่านฉีค่อยๆลุกขึ้นยืนเต็มความสูง เจ้าเหยาซินสูงกว่าหญิงสาวคนอื่นเล็กน้อย รูปร่างที่เพรียวบาง เนื่องจากความผอมก่อนหน้านี้ เริ่มมีน้ำมีนวลมากขึ้น นางดูเหมือนกิ่งหลิวที่ลู่ลม เพียงขยับเล็กน้อย ชายผ้าก็สะบัดทุกย่างก้าวราวกับเลื่อนลอย เจ้าลองส่องกระจกดูสิ ว่ามีอะไรที่เจ้าเหนือกว่าข้าบ้าง ปลายนิ้วเรียวขยับเชยคางคนที่เตี้ยกว่าให้เงยขึ้น เจ้าแพ้ข้าทุกอย่าง ทั้งรูปร่างหน้าตา ฐานะ ความรู้ชาติสกุล แต่สิ่งที่ทำให้เจ้าแพ้อย่างราบคาบก็คือ ความรัก จำใส่หัวของเจ้าเอาไว้ ไม่ว่าเจ้าจะดีแค่ไหน งดงามแค่ไหน ทุ่มเทแค่ไหน ถ้าเจ้าไร้ซึ่งหัวใจจากบุรุษ เขาจะไม่มีวันเหลือบมองเจ้าแม้แต่หางตา น้ำเสียงหนักแน่น แม้แต่ผู้พูดเองก็ไม่รู้ว่ากำลังบอกสตรีตรงหน้า หรือตอกย้ำความจริงกับตัวเอง สิ่งที่กำหนดชัยชนะหรือพ่ายแพ้ คือหัวใจรัก ดีเลิศเพียงใด หากไร้ซึ่งหัวใจรัก ก็มีแต่จะพ่ายแพ้เท่านั้น ดวงตาที่มองคมราวกับมีดกรีดคนฟัง ให้สลักทุกถ้อยคำฝังแน่นในหัวใจ ฉีตงไห่ท่านจะผิดสัญญาของบิดาท่านได้อย่างไร นั่นถือเป็นการอกตัญญู เมื่อไม่สามารถโต้เถียงได้ นางก็หันกลับไปหาฉีตงไห่อีกครั้ง ชายหนุ่มลุกขึ้นยืน โอบร่างงดงามกระชับเข้ามาในอ้อมแขน ดวงตาที่มองฉายแววหยามเหยียด หากบิดาของข้ายังอยู่ เขาจะพอใจนางมากกว่าสตรีอย่างเจ้า เจ้าเองก็คงรู้แล้วว่าทำไมชั่วชีวิตข้าไม่คิดจะเหลือบแลเจ้าแม้แต่น้อย แต่ถือที่เราเป็นเพื่อนบ้านกัน เจ้าจะเดินออกไปด้วยตัวเอง หรือต้องให้คนของข้าพาเจ้าออกไป น้ำเสียงเหี้ยมโหดบอกชัด นายท่านฉีมิใช่แค่เชิญออกไปแน่ จางเหมยกัดฟัน แต่นางหาอะไรมาโต้เถียงไม่ได้ จึงกระทืบเท้าแล้วเดินออกจากห้องไป เดิมทีฉีตงไห่คิดว่าเรื่องจะจบ แต่คนในอ้อมแขนบอกเขา ตามนางไปเจ้าค่ะ ชายหนุ่มไม่ได้พูดอะไร เขาจับมือเจ้าเหยาซินเดินตามออกไป คนด้านนอกต่างเห็น เมื่อสตรีงดงามยิ่งนางหนึ่งเข้ามา แล้วเดินขึ้นไปด้านบน สตรีอีกคนที่อ้างว่าเป็นคู่หมายของนายท่านฉีกลับออกมาอย่างอารมณ์เสีย ยังได้เห็นนายท่านฉีจับมือสาวงามนางนั้นตามออกมา ไม่ว่าโง่แค่ไหนก็บอกได้ว่าใครชนะ แม้จะนึกสงสารนิดหน่อย แต่ถ้าเป็นพวกเขาก็คงเลือกเช่นเดียวกัน งามขนาดนี้ ชั่วชีวิตจะหาได้สักครึ่งหรือไม่ ยิ่งถ้าเปรียบเทียบกับภรรยาที่บ้าน หลายคนอยากจะตายแล้วเกิดใหม่ ท่านแม่ เสียงนุ่มหวานตะโกนปนสะอื้นมาจากด้านหน้า ร่างเล็กของเด็กวัยห้าขวบโผล่ออกมา เด็กหญิงตัวน้อยในเสื้อผ้าเก่าโทรมน่าสงสาร ร้องไห้น้ำตาอาบแก้ม ทันทีที่จางเหมยก้าวออกไปก็ถูกกอดขาเอาไว้ ท่านแม่อย่าทิ้งข้ากับท่านพ่อ แม้ว่าท่านพ่อจะพิการ ก็อย่าทอดทิ้งพวกเรานะเจ้าคะ เจ้าพูดอะไรไร้สาระ เจ้าไม่ใช่ลูกข้าใบหน้าจางเหมยซีด นางมีลูกก็จริง แต่ไม่ใช่เด็กคนนี้แน่นอน มือที่พยายามจะแกะมือเด็กออกไม่ได้ใช้แรงมาก แต่ร่างเล็กนั้นกระเด็นถอยหลังล้มลงกับพื้น ดวงตาแดงก่ำเงยมองด้วยความเจ็บปวด ท่านแม่ ทำไมท่านถึงใจร้ายกับข้าเจ้าคะ ท่านป้าบอกว่าท่านเข้าเมืองมาหาสามีใหม่ ท่านจะทิ้งข้าจริงๆหรือเจ้าคะ เสียงสะอึกสะอื้นนั้นทำให้ผู้คนสงสาร ผู้คนที่เคยตำหนิในท่านฉีก่อนหน้านี้พลิกกลับด้าน ที่แท้สตรีคนนี้มีสามีมีลูกแล้ว แต่เพราะสามีพิการจึงทอดทิ้งบุตรสาวกับสามีมาหาในท่านฉี หรือฟื้นสัญญาเก่าก่อนเพราะหวังจะร่ำรวย จะมีมารดาที่โหดร้ายเช่นนี้ได้อย่างไร ผู้คนพูดคุยกันพร้อมสาปแช่ง จางเหมยตื่นตระหนก นางไม่เคยถูกใครสาปแช่งเช่นนี้มาก่อน นางไม่ใช่บุตรสาวของข้า นางเป็นใครก็ไม่รู้ ไม่ว่าจะพยายามปฏิเสธอย่างไร แต่ภาพของเด็กที่ร้องไห้อย่างน่าเวทนา ก็ไม่สามารถลบข้อกล่าวหาที่ร้ายแรงนั้นได้ ชาวบ้านทุกคนหันมามองนางด้วยสายตาเหยียดหยาม เด็กยังคงร้องไห้ไม่หยุด สุดท้ายจางเหมยเลือกที่จะเดินหนี เด็กน้อยลุกขึ้นปาดน้ำตาแล้ววิ่งตาม ท่านแม่ ท่านแม่รอข้าด้วย เรื่องสนุกจบลงแล้ว ฉีตงไห่พาเจ้าเหยาซินกลับขึ้นไปด้านบน ในห้องส่วนตัวของเขา เจ้าเหยาซินปล่อยมือที่จับเขาเอาไว้ แล้วถอยหลังเว้นระยะห่าง ก่อนก้มศีรษะลงเพื่อขอโทษ ขออภัยที่ล่วงเกินเจ้าค่ะนายท่าน สัมผัสที่มือหายไป ก็ละไม้หัวใจของเขาหายไปด้วย ฉีตงไห่รู้สึกเสียดาย แต่ไม่ได้พูดอะไร เขายังรักษาท่าทีนิ่งเฉยเอาไว้ กลับไปนั่งที่เดิม ทว่าไม่อาจจะละสายตาไปจากใบหน้าที่งดงามนั้นได้ ก่อนหน้านี้รู้สึกเหมือนนางจะถูกสามีทอดทิ้ง บุรุษคนนั้นโง่เขลาขนาดไหน ถึงกล้าทอดทิ้งภรรยาเช่นนี้ได้ ไม่นับเด็กที่เติบโตได้น่าทึ่งอย่างอาสวนอีก ขอบใจ เขาพูดคำอื่นไม่ได้ หญิงสาวเงยหน้า ยิ้มด้วยรอยยิ้มที่ดูจริงใจกว่าเมื่อครู่ ข้าน้อยเต็มใจช่วยเจ้าค่ะ แล้วเด็กคนนั้นเป็นใคร เขาไม่คิดว่าการมีเด็กมาร้องไห้แบบนั้นจะเป็นเรื่องบังเอิญ น้องสาวของอาเย่ที่ทำงานวิ่งซื้อของด้านล่างเจ้าค่ะ ชื่ออาหรู ข้าให้เขาไปตามนางมาช่วย อาหรูเป็นเด็กฉลาดไว้ใจได้ อีกอย่างอาสวนหัวไว นางได้ยินเรื่องแล้ว คงรู้ว่าต้องบอกอาหรูให้ทำอย่างไร สิ่งที่นางไว้ใจที่สุด ไม่ใช่เด็กน้อยเย่หรู แต่เป็นอาสวน ทันทีที่รู้เรื่องบุตรสาวย่อมเข้าใจว่าต้องทำอย่างไร แล้วเจ้ารู้ได้อย่างไร ว่าคนอื่นเขาจะเชื่อ ความเชื่อของชาวบ้านไม่สำคัญเจ้าค่ะ รอยยิ้มละไม้สบายใจ แต่แฝงริ้วรอยร้ายซ่อนลึก สิ่งสำคัญคือ นางปฏิเสธเรื่องที่มีลูกแล้วไม่ได้ นางอาจบอกว่าอาหรูไม่ใช่ลูก แต่ไม่ได้หมายความว่านางไม่มีลูก ถ้าถูกถามไล่ลุกว่าแต่งงานแล้วหรือไม่ มีบุตรแล้วหรือไม่ นางจะตอบไม่ได้ นางรู้จึงใช้วิธีหลีกเลี่ยงเจ้าค่ะ แล้วเจ้ารู้ได้อย่างไรว่านางแต่งงานมีลูกแล้ว นางบอกว่ารู้จักท่าน เพราะอาศัยอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน ดูจากเสื้อผ้าของนาง คงไม่ใช่หมู่บ้านที่ดีนัก ด้วยใบหน้าที่งดงามของนาง และสภาพของหมู่บ้าน คงหลีกเลี่ยงการแต่งงานตั้งแต่ยังเด็กไม่ได้ เพราะเกี่ยวข้องกับเรื่องแรงงาน การทำเกษตร อีกอย่างคือสภาพร่างกายของนางที่สะโพกผาย หน้าอกใหญ่ ข้าเดาว่านางผ่านการมีลูกมามากกว่าหนึ่งคน และคนล่าสุดก็อาจจะอายุไม่ถึงขวบ แต่ทั้งหมดเป็นเพียงการคาดเดาเจ้าค่ะ แม้แต่ผู้ช่วยเฉิงก็รู้สึกเหลือเชื่อกับการวิเคราะห์ของนาง ฉีตงไห่ไม่เคยสังเกตเรื่องพวกนี้มาก่อน คิดไม่ถึงว่าเจ้าเหยาซินได้เห็นสตรีคนนั้นเพียงครู่เดียว ได้ยินประโยคสนทนาเพียงไม่กี่คำ ก็สามารถคาดเดาเรื่องราวได้มากถึงขนาดนี้ ยิ่งมองก็ยิ่งสงสัยว่าบุรุษโง่เขลาประเภทไหนที่ทอดทิ้งนาง เจ้าคิดว่านางจะกลับมาอีกหรือไม่ ไม่เจ้าค่ะ นางจะไม่มีวันกล้ากลับมาอีก ต่อให้สัญญามั่นหมายมีอยู่จริง แต่การที่นางแต่งงานก็ถือว่าเป็นการละเมิดสัญญานั้นแต่แรก ท่านเสียอีกที่เป็นผู้เสียหาย เพราะจนบัดนี้ท่านยังไม่มีคนรักหรือแต่งงาน ดังนั้นท่านจึงเป็นฝ่ายที่รักษาสัญญา ไม่ใช่นางเจ้าค่ะ ตลอดเวลาที่ฟังการวิเคราะห์ของนาง สิ่งที่ฉีตงไห่รับรู้ได้ ก็คือเจ้าเหยาซินเป็นคนฉลาด และใส่ใจในรายละเอียดได้ดี ด้วยนิสัยพื้นฐานส่วนตัว เขาไม่คิดว่านางเป็นคนที่เลวร้าย แล้วอะไรที่ทำให้นางกับบุตรสาวต้องประสบชะตากรรมเช่นนี้กันหนอ ทำไมชายคนนั้นถึงทอดทิ้งเจ้าได้ ฉีตงไห่ถามออกไปโดยไม่รู้ตัว อาจเป็นเพราะว่าเขาคิดเรื่องนี้มากเกินไป เมื่อถามออกไปแล้ว แม้แต่ตัวเองก็ยังตกใจ เจ้าเหยาซินได้ยินคำถามที่ไม่คาดคิดก็หยุดชะงัก ใบหน้าซีดเผือดลงเล็กน้อย แต่นางยังมีรอยยิ้มประดับใบหน้า เหมือนที่ข้าน้อยบอกสตรีผู้นั้นเจ้าค่ะ ความงามความเก่งกาจไม่ได้ทำให้เอาชนะหัวใจบุรุษได้ หากไม่มีหัวใจรักของเขา ข้าน้อยพ่ายแพ้ เพราะข้าน้อยไม่ใช่คนที่เขารัก หากเป็นช่วงเวลาก่อนหน้านี้ นางคงไม่สามารถพูดเรื่องนี้อย่างเป็นปกติได้ แต่เพราะตอนนี้จิตใจเข้มแข็งขึ้นมากแล้ว แม้จะยังเจ็บปวดก็ไม่มากมาย ฉีตงไห่สูดลมหายใจเข้าลึก เขาไม่รู้ว่าสตรีที่ชายคนนั้นรักจะเป็นอย่างไร แต่เขารู้ว่าชายคนนั้นได้ปล่อยมือคนที่ดีคนหนึ่งอย่างโง่เขลา นี่คือยุคที่บุรุษมีภรรยาได้หลายคน ทำไมเขาถึงเลือกที่จะเก็บคนที่รักเอาไว้ แล้วปล่อยให้แม่ของลูกและลูกสาวต้องออกมาลำบาก ยากจนกระทั่งเลี้ยงสตรีสองคนไม่ได้เชียวหรือ แต่เพราะเป็นคนนอกไม่สะดวกที่จะพูดถึงเรื่องราวพวกนี้ จึงเปลี่ยนเรื่องไป แล้วเจ้าเอาเสื้อผ้าพวกนี้มาจากไหน ก่อนหน้านี้ไม่เคยเห็นเจ้าสวม เจ้าเหยาซินกลับมาสนใจเสื้อผ้าของตัวเองเช่นกัน นางเกือบจะลืมไปแล้ว ข้าน้อยยืมมาจากนางลมที่มาหาลูกค้าข้างหน้าโรงพนันเจ้าค่ะ ถ้าในท่านฉีจะกรุณาช่วยจ่ายค่าเช่าเสื้อผ้าให้นางด้วยนะเจ้าคะ คนฟังถอนหายใจยาว เดินไปหยิบเงินออกมายื่นให้ เรื่องคราวนี้จ่ายเพียงเล็กน้อยไม่ถือเป็นอะไร เพราะได้ตัดความกังวลลดความรำคาญให้หมดไป เจ้าเหยาซินรับเงินมาแล้ว ยิ้มถอยหลังจากไป ฉีตงไห่ยังมองตามร่างนั้น ยามชายผ้าสะบัดไหว เขาไม่รู้ว่าคนที่ถูกลืมในห้องนั้นอย่างเฉิงคุนกำลังมองมาด้วยสายตาเหมือนจะรู้อะไรบางอย่าง เจ้าสีสวนแอบตามมาดูสถานการณ์ด้วยความอยากรู้อยากเห็น ก่อนหน้านี้นางได้ยินเรื่องที่ท่านแม่สั่งมาจากอาเย่ ซึ่งเป็นคนตกลงเรียกเย่หรูมาสั่งสอนเล็กน้อย คิดไม่ถึงว่าเด็กหญิงจะมีพรสวรรค์ด้านการแสดงสูงส่ง หากนางไม่เคยรู้จักอีกฝ่ายมาก่อน ก็อาจจะเชื่อว่าเป็นบุตรสาวของสตรีคนนั้นจริงๆ เย่หรูวิ่งตามสตรีคนนั้นไปสักพัก ก็วิ่งกลับมาหาท่านพี่อาสวนที่ยืนรอนางอยู่ เด็กหญิงโถมตัวเข้าไปกอด ข้าเก่งหรือไม่เจ้าคะ อาสวนย่อตัวลง ใช้มือเช็ดน้ำตาที่เปื้อนสองข้างแก้มออก ก่อนเอ่ยชม อาหรูเก่งมาก เจ้ามีพรสวรรค์ในการแสดง โตขึ้นพี่อาสวนเปิดคณะละครให้เจ้าดีหรือไม่ เย่หรูส่ายหน้า ไม่เอาหรอกเจ้าค่ะ ข้าจะทำงานเป็นผู้ช่วยท่านพี่อาสวนเจ้าค่ะ เด็กหญิงยึดติดกับท่านพี่อาสวนของนาง นางจะทำอะไรก็ได้ ขอแค่ให้ได้อยู่กับท่านพี่อาสวนก็พอ ผู้ที่ถูกกอดหัวเราะไม่ได้คิดอะไรมาก อย่างไรเย่หรูก็ยังเป็นแค่เด็ก หากจะยึดติดกับใครสักคนก็ไม่ใช่เรื่องแปลก นางลุกขึ้นยืนจับมือเล็กๆของเย่หรูเอาไว้ แล้วพาเดินเข้าไปในตลาด เพื่อเป็นรางวัล วันนี้ไปซื้อน้ำตาลปั้นให้เจ้ากัน เด็กหญิงตัวน้อยทำตาวาว นางไม่คิดว่าจะได้น้ำตาลปั้นของโปรดเป็นรางวัล จึงเดินตามด้วยความรื่นรม เสียน้ำตาแลกน้ำตาลปั้นหนึ่งไม้ ถือว่าคุ้มค่า สองคนจึงเข้าไปในตลาด หลายคนรู้จักอาสวนอยู่แล้วจึงกล่าวทักทาย เรียกได้ว่าเป็นผู้กว้างขวางมาตั้งแต่ยังเด็ก หลายร้านที่อยู่ในเครือข่ายให้ความร่วมมือ ให้ของกินติดไม้ติดมือไปด้วย เพราะการเข้าร่วมกับจื่อเถิงหลัวนั้น ทำให้การค้าขายดีขึ้น หลายคนคาดไม่ถึงหรอกว่าเด็กคนหนึ่งที่วิ่งเข้ามาเสนอว่าจะทำให้ร้านขายได้มากขึ้น แลกกับส่วนลดของราคาสินค้าเป็นพิเศษ แรกๆหลายคนไม่มั่นใจ แต่ไม่มีอะไรเสียหายที่จะลอง ใช้เวลาแค่ไม่กี่เดือนเท่านั้น จากเด็กน้อยที่วิ่งไปวิ่งมาคนเดียว ก็พัฒนาจนเป็นกลุ่มขนส่งจื่อเถิงหลัว ที่เริ่มมีชื่อเสียง หลายคนที่ไม่ได้ทำข้อตกลงกับอาซวนแต่แรกได้แต่นึกเสียดาย ในเมื่อได้ออกมาข้างนอกแล้ว หลังจากที่ซื้อน้ำตาลปั้นให้เย่หรู อาซวนยังถือโอกาสทักทายพ่อค้าแม่ค้าแถวนั้น กระทั่งสอบถามบางร้านที่น่าสนใจเพิ่มเติมด้วยว่า พวกเขาสนใจจะเข้าร่วมกับจื่อเถิงหลัวหรือไม่ หลายคนเริ่มแสดงความสนใจอีกครั้ง หลังจากที่ปฏิเสธไปในตอนแรก อาซวนยิ้มจนหน้าบาน เพราะนั่นหมายถึงกำไรที่เพิ่มขึ้น คนที่อารมณ์ดีจึงอุดหนุนร้านค้าบางร้านในปริมาณที่ค่อนข้างมาก เพื่อนำไปแจกจ่ายให้ลูกจ้างของนาง แต่ใครจะนึกว่าขณะที่อาซวนกำลังจะพาเย่หรูกลับบ้าน มีชายตัวโตสองคนมายืนขวางเอาไว้ เขาอายุราวสิบหกสิบเจ็ดปี ใบหน้าทะมึงทึง เจ้าคือเด็กที่ชื่ออาซวนใช่หรือไม่ เจ้าสีสวนรู้สึกว่าคนพวกนี้ไม่ได้มาดี นางดันร่างของเย่หรูไปด้านหลังตัวเอง แม้นางจะสูงกว่าอาหรูไม่เท่าไร แต่ก็นับว่าเป็นพี่สาวที่ควรต้องปกป้องน้องสาว เด็กหญิงพยายามสะกดอารมณ์เอาไว้ โชคร้ายที่นี่เป็นตรอกแคบ นางแค่อยากกลับบ้านไว เลยเลือกใช้ตรอกนี้เป็นเส้นทางลัด ที่ผ่านมาไม่เคยมีปัญหาอะไร วันนี้กลับโดนคนดักด้านใน พอจะผลักให้เย่หรูถอยหลัง ก็ได้ยินเสียงเรียกสั่นๆของคนที่อยู่ด้านหลัง ท่านพี่อาซวน ฟังต่อทันทีไม่มีสะดุด สมัครสมาชิกพรีเมียม ดูก่อนใครทุกวัน สมัครไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลย หากยังไม่สะดวก สามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ